อ่า ใกล้จะเที่ยงครับมานาเสียต้า สี่ไร่ เสียต้าหกล้อใหญ่ ฮะ
อี พี ที่อะไร
อ่าตัวนี้ยังโบรู้เดี๋ยวไปจัดอีกทีนึง นี้ไถโดยน้องเบน ลูกเสียโบ หัวหน้าทีมครับ ปาโบ แอล สี่สิบ เหมือนเดิม แรงครับ ยันมา สามเก้า ทีมงานครับทีมงาน ซึ่งในมือเวียนยังดอกมายืนให้กำลังใจซื้อหากินต้มเป็ด
ต้มเป็ดอย่างเดียว
ต้มเป็ดอย่างเดียวไม่ยังอ่ะ อันนั้นก็เปิดตะเพงอันนั้นจะเป็นยังจะไม่ได้ยินสมอง นี่ก็นะเสียตาหกล้อใหญ่ ใจถึง โอ้ย เมืองก็รอดสี่ไร่แล้วเนาะ
ฟันไทยสี่ไฮนี่ไทยสี่ เสาฟัน
มีตายเหยียบหมีตาย เชียร์หมีตาย โอ้น่าสงสารว่ะใครว่ามันเหยียบหมีเฮ้ย โอ้ หมีตาย เฮ้ยนั่งคุมงานปานเสีย โอ้ยหัวหน้าทีม ยันมาไฟคูโบต้า โอ้ยสายมองหลังครับตัวนั้น คือตัวถอยเสียอยู่ข้างหลังอยู่แล้วว่ามันว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ นี่ นี่สายแนมล้ออันนี้สายแนมล้อครับ โอ้ย คูโบต้าแนมล้อ ยันมาแนมหลัง ถอยเสียอยู่ข้างหลังครับคันนะ หาใส่ได้เบิ่งรถ โอ้ยแต่ละคัน ได้การ
แกงแกงนี้มีสลิงสีเขียว
อืมอืม อ้าวแล้วไปแล้วครับคันนึงยันมาไปแล้วนี้แล้ว คูโบต้าเขายังพันเดียเครื่องให้อยู่ มัวเนี้ยตลอดน่ะ คันนั้นแนมรอหลังไปแล้วผม โอ้ยมันว่าสุไม่เห็นอย่างเนาะ พากับมือเวียกเนาะกำลังกินหญ้าดีๆอยู่ โอ้ยเบิ่งอะไร ท่านผู้ชมเฮา โอ้ยตนเด้บ่มีหญ้ากิน
ข่าวล้านอยู่
มีไปหมด
เอกเอกงัวเอก
หัวไผ่
งัวเขา
บ่
นี่เสื้อขาดเลยพี่ เรื่องซองให้แล้ว
ให้ซองให้
ใส่มาใส่
หายังวนอยู่ให้เดียวนี่อยู่
ตรงนี้นอกรอบเลยเด้ นอกรอบแล้วคือว่านอกรอบแล้ว
น็อกแล้ว ef สามเก้ายันมา โอ้แข็งขนาดนี้
ว่าไอ้ที่ซื้อเนี่ยก็ ไอ้ที่ซื้อ
ตัวใด
ซื้อมัน
แอล สี่สิบ เอส พี
ว้าของมันอะไรนะ ของยิบไหม
ของคลิปบ่ ของคลิป แอล สี่สิบ เอส พี ไฟ แอล สี่สิบ มันอย่างพวกนี้ ถ้าบอกเห็นก็ search แล้วโป๊ะสายป่วงเลยแล้ว YouTube เนี่ย
มันจะเด้งขึ้นมาอยู่
เออฮันดิ
ยังยังยัง
ยังบอก มันต้องมีรูปหน้ารถสองคัน
นี่เขาคืออะไรหรอกเขาเลย
เออ
แต่เฟซมันเข่าเนาะ
เออ ฮะวางเพลิงแล้วเพื่อนนะ เป๋ๆครับเป๋ๆเล็กน้อย ef สามเก้าครับยันมา เอาน้องบิ๊กรถ เสียละ นั่นของ l สี่สิบ คูโบต้า ของเสียโบ เสียโบ สายลุย นี่ลงสองคันครับ คูโบต้ากับยันมาครับ นาสี่ไร่ของเสียกีตาร์ หกล้อใหญ่ เจ้าของรถหกล้อใหญ่ครับ ตอนนี้จะน็อกรอบแล้วครับ โอ้นั่นวางเพลิงแล้วครับ หืม กูวางเพลิงเด้อทำมันใหม่เลย สองคนนั้น โอ้จะปิดจับแล้วครับคันนี้ เร็วครับเร็วเร็วเร็วมาก โอ้ยเร็วขนาดเลย อ่าถ้าเมาภาษากลางกับภาษาอีสานปนกันก็จะว่ากันนะครับเด้อ มันบ่ค่อยคล่องนะ คือว่าภาษาอีสานมันคล่องกว่ากัน อันนี้ก็ยันมาครับ เครื่องสามเก้าของเสียละ ลูกชายคนโตเพิ่นครับลูกชายหกแก้วหัวแหวน เฮ้ย ปิดเทอมไม่ได้ไปใส่ดอก ไถนาซอยพ่อซอยแม่ครับ พ่ออยู่เกาหลีเบิ่งกับเบิ่งเด้อลูกชายเห็นงานนะ พ่อออกรถมอไซค์ให้คันใดก็บอกอะ <laughs> เก็บงานครับ ดีแล้วครับมาแล้วแล้วครับอีก อีกให้นึง ก็แล้วแล้ว อ่าลูกพี่ย่างมาสั่งงานลูกน้องครับ มือใหม่ครับมือใหม่กำลังฝึกครับนะจ๊ะ ฝึกไทยครับ พี่ครับมือเก่าอยู่พี่ครับ หัวหน้าทีม เฮ้ย ระดับผู้การนี่นี่สั่งงานนี่นี่
เดี๋ยวจะถ่ายครับจะถ่าย กำลังใจครับ
กำลังใจที่นี่กำลังใจ ตัวนี้สุบวางเพิงไว้ง่ายหรือไปถ้ามันใหม่กับประกาศกับซุ้มนี้ละสามคนเท่านี้ละหมุยไผ่แล้วจูดนะ <laughs> ผู้ถ่ายบุเกี่ยวเด้อ
ถ่ายอย่างเดียว
ถ่ายอย่างเดียว อีกให้อีกซองให้บ่
เรื่องอีกสองให้
อีกซองให้จบจบงาน
แล้วก็เพียงอยู่
สี่ไร่แล้วบ่
แล้ว
โอ้ยแป๊บเดียวบ่สมอง บ่สมองสองคันนี่ไทย
ไม่ถึงชั่วโมงแล้ว
อืม มันใครสนใจก็ติดต่องานได้เด้อ
เบอร์โทรกะ
เบอร์โทรนี่บ่จักครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้น้ำหลังครับเบอร์โทรครับ อ่าทำอยู่ไกลก็ไม่ต้องโทรมาเด้อ
อยู่ร้อยเอ็ดก็อย่าโทรมา
ร้อยเอส แอล เอ วันโทรมาไปเลยครับ อันนี้อยู่สกลครับ เออ
วางวางวางอ่าวางไม่ใช่ บอล วีได้ไหมใช่
วางเพิ่งมันหนี เอาละครับสองคันสู่กันแล้วนี่ โอ้ย คู่ยันยันคู่
หูมัน บอล
บอล
รถต่อ
เอารถตอกนี่แหละตอกแล้ว
เพราะว่ามันเที่ยว
เบิ่งครับเบิ่งโฟร์แมนเบสเป็นคนสั่งงานครับ หัวหน้าใหญ่ครับ อืม สั่งผู้ชำนาญงานในการไทย แน่นอนเด็ด โอ้ยไหลหลุดหลุด บ่อยมันเฟนได้หลุดแล้ววะ
เออมันนะ
เอาข้างหน้าขึ้นอีก ข้างหน้าขึ้นอีก
พอดีเหรอเที่ยว
โอ้ยแข็งกับ ยันมาครับสามเก้าครับ แข็งแข็งเลยครับนี่แข็งแข็งยังไถใส่สบายสบายเลยครับ โอ้ยน้ำพานครับ พานนี่แน่นอนขนาดเลย ตัวใต้ไทยพวกเขาครับไอ้คูโบต้าหางตัวนะครับ เบาครับตัวนี้หางหางนักไถเข่าสบายเลยคุณนะ โอ้ย ปิดจับปิดจับ
นี่คือไม่ชอบคุณ
มันยังจับคุณเนาะอีกไห้หนึ่ง โอ้ยไหลหลุดหลุด
ยังแข็งเลยยาเลยของเขาคนบริเข่าเลย
แข็ง โอ้ยสวยเลยไหม สบายสบาย แข็งแข็งไทยเข่าเลยสบายเลย ตัวไตเฮา แล้วครับ พอแต่ซุยๆครับอันนี้ ก็พอได้อยู่ นะครับไอเด็ดนี่สู่ตัวเทิงไปเลยครับ มีน้ำหางเนาะไว้ไงเนาะเป็นที่หาง โตยันมาที่หางยังก็
ซีเอ็มที
ซี เอ็ม ที ตัวใต้นี่ คูโบต้านี่คลอง
ของนี่แหละ ของคูต้าเหรอตาตาน
ไหน ของคูต้าแต่มันเป็นของอย่างที่ก็รุ่นใดก็
โปร
โปร ตัว ซี เอ็ม ที โอ้เด่นครับเด่นชัดๆเลย หางหางคาน
ซี เอ็ม ที
ซี เอ็ม ที เข้า มันนักไว้ง่ายไป
แต่ของมัน ของมันมากับรถแท้ๆมันบ่ได้เข้า
นั่นบ่
อืม
อืมตัวนี้คือ
อันนี้อันนี้สี่หมื่นกว่า
ตัวเดียวนี่หรอวะ
เออ สี่หมื่นสองใช่ป่ะ
สี่หมื่นสอง โอ้แน่นอนขนาดเลย ลงได้หินแข็งๆนี่จัดไปเลยดินแข็งๆเนาะ <laughs>
มันบ่ ไปเอางานไทยขึ้นให้อันนั้นไป
อันนี้เขาเรียกไงหน่วยสนับสนุน หน่วยภาค
เด็กเด็กอาเจลบี
สนาม นี่ก็จะระบี โอ้ยคล่อง ที่จริงมันก็ไม่ได้เปไปเลยดิถ้ามันเบิ่งข้างหน้า
อืม
มาไปเบิ่งข้างหลังมันเลยเปแฮง
บ่ลองบ่ลองมันบ่ตรง
อืม ตัวนี้ทางเส้นใดเส้นประสาทอ่ะอ๋อเส้นมาหนีเนาะ
อ๋ออ๋อ
แน่นอนครับ
มันถิ่มเนี่ยเขายังเอาอยู่
ฮะหาง
เออ
ป่ะแน่นอนอะไร สองสี่หกขนาดว่าผ่านหกเนาะยังปานนี่อ่ะ
ขนาดนั้นมองว่ายังบ่เข้า
ฮะ
ยังบ่เข้า บ่เข้าเลยเฮ็ดผ่านหาอันนี้
ว้าว สมีบัวเขาเนี่ยมดปัญญาเลยดิ มุ่นโหลดทำกว่านี้นะ
ยังอย่างเดียวคือผ่านสี่แล้วก็เอา
เออ มันเอาเข่าสำนักอีกสำนีก็โคตรเลยดินี่
เจ้าของรถว่าทีละนะ
โอ้ย เสียงมันไปนิ่มๆเนาะ นักวันเข่าไปเนี่ย ว่าแล้ว
ท่อมันบ่ดังเลย
กับเฟืองมันจักรวาลอยู่เนาะ
ท่อบ่ดัง
เฟืองสุดล้อหลังเลย เฟืองจักรวาล ของเขาเป็นเฟืองครบธรรมดา
อืม
มันไม่ได้เปรียบ
ก็เครื่องอันนี้ไม่ใช่คันนั้น
ตัวนั้นนี้ให้มันหกสิบหรือเจ็ดสิบขึ้นจะมีความใจจะมีเฟืองจักรวาล คูโบต้า ตัวนี้เสียงไผ่อ่าซ้ำซ้ำ อันสุดท้ายครับ ลุยสองคันเลย
ต้องยอมเข้ากว่า กว่าแล้วมันนะ
หิวเข่ากับหิวท้ายอยากถ่าย อันนี้จบครับ คูโบต้าไฟยันมาครับ สี่ศูนย์กับสามเก้าครับเฮ้ยเข่าขนาดเลย เบิ่งเด้อเสละเด้อ มันจะขายบอกบุมีรถไถก็สิเอา ฮะ